สวัสดีทีเด็ดศึกเพชรยินดี สวัสดีคนรักน้องแบ๊วค่ะ วันนี้ก็มาช้าหน่อยนะคะ เพิ่งทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไปนามาด้วย ก็ว่างแล้วเห็นรายการก็ทำดีกว่านะ ยังมีเวลานะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆค่ะ พักยก 24 หรือพักยก 24 นะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID ไลน์มานะคะ @pk24 @pk24 มีเกมกีฬามากมายนะคะ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก 24 หรือ PK24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ ID ไลน์นะคะ แอดมาค่ะ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ พักยกผู้สนับสนุนรายการต้องพักยก 24 หรือพักยก PK24 จบครบเครื่องเรื่องมวยขอบคุณค่ะ สวัสดีทีเด็ดศึกเพชรยินดี สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาช้าหน่อยนะคะ ก็ขอทวนโปรแกรมมวยไทยศึกเพชรยินดีเลยแล้วกันเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคะ สำหรับเสียงอาจจะมีคลื่นแทรกนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ศึกเพชรยินดีวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 นะคะ จัดโดยนายณัฐเดช วชิรัตน์วงศ์นะคะ คู่ที่ 1 สิงห์เจอกับหยกนาทีนะ คู่นี้ชกพิกัด 121 ปอนด์ค่ะ ก็สิงห์ลด 0.2 แล้วก็ หยกนาทีลด 1 ปอนด์นะคะ ส่วนคู่ 2 โล่เงินเจอกับราชบุรีเล็ก คู่นี้ชกพิกัด 123 ปอนด์ และคู่ 3 สายเพชรเจอกับฟ้าลิขิต คู่นี้ชกพิกัด 109 ปอนด์ และคู่ที่ 4 คู่เอกของรายการนะคะ เพชรไทยแลนด์เจอกับเพชรนำโชค คู่นี้ชกพิกัด 122 ปอนด์ค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ และรูปภาพสวยๆ จากเพจมวยไทย 24 และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ คู่ที่ 1 เริ่มเลยนะคะ สิงห์ ก้องธรณีมวยไทยเจอกับหยกนาทีจ่าติ๊กอุบลนะ คู่นี้ชกกันพิกัด 121 ปอนด์นะคะ เมื่อเช้าสิงห์ชั่งได้ 121.2 ลด 0.2 ค่ะ ส่วนน้ำเงินนะคะชั่งได้ 122.7 ลด 1.7 ลด 1.7 นะคะ สิงห์นะคะ วันพักวันซ้อมวันห่างเวทีนะคะ อยู่ที่ 1 เดือนกับ 12 วันนะ ส่วนหยกนาทีอยู่ที่ 1 เดือนกับ 21 วันนะคะ ก็มองว่าพอๆกันนะ มุมแดงนักชกอายุ 18 ปี เป็นรุ่นพี่ 1 ปีนะคะ ส่วนน้ำเงินหยกนาที 17 ปีค่ะ ส่วนสูงมุมแดงวัดได้ 175 เซนติเมตร ส่วนน้ำเงินวัดได้ 171 เซนติเมตร เตี้ยกว่ากัน 4 เซนนะคะ ก็ในรูปภาพก็ดูเหมือนไม่ไกลกันนะคะ แต่ห่างกัน 4 เซนก็ถือว่า เยอะอยู่นะ มุมแดงเป็นมวยมาจากยโสธรวันนี้เจอกับมวยอุบลนะคะ การผ่านมวยมุมแดงดูน้อยกว่าเยอะเลยนะ 15 ครั้ง ส่วนน้ำเงินหยกนาที 35 ครั้งค่ะ มุมแดงเป็นมวยขวามวยเข่าวันนี้เจอกับมวยเข่ามวยเดินนะคะ มุมแดงทำการฟิตซ้อมเก็บตัวที่สามารถพยัคฆ์อรุณส่วนเจ้าหยกนาทีอยู่ที่ จ่าติ๊กอุบลจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะคะ น้ำเงินดูเล็กกว่านะ 57 กิโลกับ 60 กิโลนะคะ เวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงนะอยู่ที่116 ไม่เกิน 121 ปอนด์วันนี้ชกในเวทของเขานะ ส่วนน้ำเงินนะอยู่ที่ 120 ไม่เกิน 123 ปอนด์ก็ อยู่ในเวทเก่งของเขานะคะ สไตล์การชกนะเจ้ามุมแดงก็เป็นมวยขวา มวยเข่านะ ก็หลากหลายนะคะ หนักแรงนะคะ คู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงนะคะ เพราะว่า คู่ต่อสู้ก็เป็นมวยเดินใส่กันนะคะ คู่นี้ไม่มีถอยเลยคนนึงเป็นมวยเข่าคนนึงเป็นมวยเดินนะคะ ต้นๆก็ลุ้นหล่นร่วงไปปลายมาถ้าไม่มีใครหล่นมีใครร่วงนะมวยเข่าส่วนใหญ่จะได้เปรียบนะคะ เจ้าสิงห์ก้องธรณีซ้อมรออยู่3อาทิตย์ส่วนหยกนาทีซ้อมรออยู่2อาทิตย์นะคะ3ฟอร์มล่าสุดของมุมแดงนะคะ ก็เคยแพ้โล่เงินกวยในเมืองยิมที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่2เมื่อเดือน2ปี67นะ แล้วก็มาเดือน4ปี67นะมา แพ้มาชนะ มาแพ้กฤษดาหนุ่มเมืองมีนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะล่าสุดเดือน5ปี67นะ ก็มาชนะน็อกยก1เจ้ากฤษดาหนุ่มเมืองมีนะที่ศึกเพชรยินดีส่วนน้ำเงินนะคะ ก็เคย ชนะราชบุรีเล็กสิทธิ์ดรชาญชัยนะที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่2เมื่อเดือน1ปี67แล้วก็มาเดือน1ปี67นะมาชนะน็อกกฤษดาหนุ่มเมืองมีนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็มาเดือน5ปี67นะคะ มาแพ้โชคนิรันดร์ดาบรันสารคาม ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะเขามาชกคู่หนึ่งนี่ดูจากเกรดการผ่านมวยของเขานะ เขาเคยเจอภูฟ้าโชติบางแสน เคยชนะโชติภูฟ้า เคยชนะน็อก ศิลปะไทยคู่นี้หนูชอบที่มุมน้ำเงินนะการผ่านมวยดีกว่าเตี้ยกว่ากัน4เซนนะคะ ก็มองว่าเขาผ่านเบอร์มวยดีๆมานะ คู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่นะคะ ฟันธงค่ะชอบไปที่มุมน้ำเงินหยกนาทีจะเป็นฝ่ายชนะ คู่ที่2นะคะ โล่เงินกวยในเมืองยิมเจอกับราชบุรีเล็กสิทธิ์ดรชาญชัยนะ เสียงฝนก็ดังอยู่สวดๆอยู่นะคะ มุมแดงนะโล่เงินกวยในเมืองยิมวันนี้อยู่มุมแดงนะวันพักวันซ้อมวันลาวันห่างเวทีอยู่ที่1เดือนกับ12วันส่วนราชบุรีเล็กนะอยู่ที่23วันนะเมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ 122.9 นะขาดนิดหน่อยนะส่วนน้ำเงินนะชั่งได้ 122.9 เหมือนกันก็ขาดนิดหน่อยนะคะ มุมแดงเป็นนักชกอายุ16ปีส่วนสูง168เซนติเมตรนะเป็นมวยจากหนองบัวลำพูการผ่านมวย ก็ค่อนข้างดีกว่านะ60ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือวันนี้เจอกับมวยเข่านะคะทำการซ้อมที่กวยในเมืองยิมจังหวัดหนองบัวลำพูการผ่านมวย61ครั้งเวทที่ชกเก่งอยู่ที่125ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทต่ำกว่าเวทนะคะ123ปอนด์เมื่อเช้าชั่งขาดนิดหน่อยค่ะสไตล์การชกนะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งโต้วงในดีนะไล่แขนแทงเข่าเหลี่ยมเชิงดีนะคะก็เจ้า สิทธิเทพนากลางที่เคยใส่สีเสื้อและมีกวยในเมืองยิมหรือวุฒิเมืองเลยนะคะก็คนคนเดียวกันนะก็เจ้าโล่เงินนะคะมีพักยก พีเคผู้กองบัตรบางบานนะคะถ้าผู้กองบัตรบางบานน่าจะจำกันได้นะคุ้นๆแต่หนูก็จำเขาได้นะวันนี้เจอกับราชบุรีเล็กสิทธิ์ดรชาญชัยนะการผ่านมวยน้อยกว่านะ50ครั้งเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ20ปีส่วนสูง167เซนติเมตรเตี้ยกว่ากัน1เซนนะคะเป็นมวยมาจากราชบุรี เป็นมวยเข่านะคะวันนี้เจอกับมวยขวามวยฝีมือ ก็ทำการฟิตซ้อมที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงน้ำหนักปล่อยๆที่ 60 กิโลเวทที่ชกเก่งที่ 123 ไม่เกิน 125 ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งของเขานะคะเมื่อเช้าก็ชั่งขาดเท่ากันนะคะ ขาดแค่ 0.1 ค่ะ สไตล์การชกนั้นเป็นมวยเข่าปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าหมัดและศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนนะคะ ลูกชายป๊อกเด้งสอวันดีค่ะ ก็ดูจากเส้นกราฟเขาก็ บอกว่า ความพร้อมอยู่ที่น้ำเงินนะคะ ความสด อยู่ที่แดงนะ ช่วงการชกการได้เปรียบน้ำหนักแรงพละกำลังและความทนแข็งแกร่งแข็งแรงโอกาสชนะพอๆกันนะคะ แดงดูได้เปรียบนิดนึงค่ะ นอกนั้นเท่ากันหมดเลย แสดงว่าคู่นี้นะไม่ไกลกันมีโอกาสออกได้ทั้งสองนะ มุมแดงซ้อมรออยู่ 3 อาทิตย์นะคะ ส่วนน้ำเงินนะคะซ้อมรออยู่ 2 อาทิตย์ไม่เคยเจอกันนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของโล่เงินกวยในเมืองยิมนะ ก็เคยชนะน็อกยก 3 เจ้าเพชรสดใสสอสุขสำราญที่ศึกมวยมันวันศุกร์เมื่อเดือน3ปี67เดือน4ปี67นะคะก็มา แพ้คะแนนโชคนิรันดร์ดาบรันสารคามที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองล่าสุดนะคะ เดือน5ปี67นะคะ มาแพ้น็อกยก 2 เทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยค่ะ ช่วงที่ 2 ส่วนราชบุรีเล็กสิทธิ์ดรชาญชัยนะคะ3ฟอร์มล่าสุดเมื่อเดือน11ปี66นะก็มาแพ้คะแนนภูวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่ 2 เดือน1ปี67นะก็มาแพ้หยกนาทีจากติ๊กอุบลที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 แล้วก็เดือน6นะคะ ล่าสุดนี้นะคะก็เคยชนะน็อกยก 4 สมิงเล็กศูนย์กีฬากุดฉิมนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะ หนูก็ชอบไปที่มุมแดงนะคะ หนูก็เคยเล่นเขาก็ ชอบไปที่โลเงินชอบมากๆค่ะ ฟันธงค่ะ คู่3รองคู่เอกนะคะ สายเพชรก้องธรณีมวยไทยเจอกับฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 109 ปอนด์ค่ะเมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ 111.8 นะคะลด 2.8 ลดเยอะนะลด 2.8 ส่วนน้ำเงินนะคะชั่งได้ 108.8 ขาด 0.2 นะคะ มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ 18 ปี รุ่นพี่ 1 ปีนะคู่ต่อสู้ 17 ปีค่ะ ห่างเวทีไปนานนะ 5 เดือนกับอีก 11 วันนะคะ ความพร้อมดูเป็นรองนะ ส่วนน้ำเงินก็ห่างเวทีนานเหมือนกันอยู่ที่ 3 เดือนกับ 1 วันนะคะ ก็ไม่ไกลกันก็มองว่า รายการไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ทั้งคู่นะคะ น้ำเงินจะดูดีกว่านิดเดียวนะ เพราะว่าระยะเวลาการห่างไม่ น้อยกว่านะคะ น้อยกว่า การผ่านมวยนะ มุมแดงสายเพชรอยู่ที่ 50 ครั้งนะ ส่วนฟ้าลิขิตอยู่ที่ 40 ครั้ง ส่วนสูงของมุมแดงนะคะวัดได้ 163 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากขอนแก่น และส่วนเจ้าฟ้าลิขิตวัดได้ 172 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากพัทลุงสูงยาวกว่ากันเยอะนะคะ สไตล์การชกนะ มุมแดงเป็นมวยไฟเตอร์นะลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลานะคะ ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ถ้าเขาไม่หล่นเราก็หล่นนะคะ ถ้าจะเล่นมวยตัวนี้ต้องทำใจนะ เพราะว่าเขาเป็นมวยกล้าแลกกล้าสวนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็กดต่ำไว้รอเลยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ แต่ถ้าผ่านยก3ไปก็ค่อยว่ากันนะคะ เล่นออกตัวกันได้สบายแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ การเล่นมวยนะหนูก็เอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยเก่งนะรายการเล็กๆนะ หนูจะแบบว่ามั่นใจ จะเก่งถนัดมวยช่อง7มากกว่านะก็ต้องย้ำบ่อยๆในคลิปนะคะเผื่อมีพี่ๆติดตามผู้ติดตามใหม่มาจะได้รู้ว่าจะได้ทวนข้อมูลมวยไปด้วยแล้วก็ฟังหนูไปด้วยนะคะช่วยกันคิดนะคะ น้ำหนักปล่อยๆของเจ้า สายเพชรนะคะอยู่ที่53กิโลนะส่วนน้ำเงินอยู่ที่ 53.5 นะคะเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงนะอยู่ที่108ไม่เกิน109ปอนด์วันนี้ชกในเวทนะแต่ลดน้ำหนักเยอะลด 2.8 นะสไตล์การชกเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยางปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขยันบู๊ดุดันต่อยหมัดแรงอาวุธหนักแรงกว่านะคะ แต่ลดเยอะนะเตี้ยกว่าด้วยส่วนน้ำเงินนะก็สูงกว่าเยอะเลยนะคะเป็นนักชกรุ่นน้องการผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อย40ครั้งนะคะส่วน มุมแดง50ครั้ง ก็ทำการซ้อมที่สิงห์ป่าตองจังหวัดภูเก็ต เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่107ไม่เกิน109ปอนด์วันนี้ชกในเวทนะคะเมื่อเช้าชั่งได้ 108.8 ขาด 0.2 ก็มองว่าเรื่องน้ำหนักดีกว่าแล้วชกในเวทเก่งของเขาดูได้เปรียบนะคะแล้วก็สูงยาวนะคะ ถ้าเกิดทนทานต่อหมัดต่อไม่หล่นไม่ร่วงนะปลายๆมาก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าเขาได้สูงด้วย สไตล์การชกนะมวยขวาฟอร์มสดบู๊ดุดันปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกแรง ชกที่นี่ยังไม่เคยแพ้ใครนะในข้อมูลนะเขาบอกมาแบบนี้นะคะ หนูส่วนใหญ่หนูก็จะเห็นเจ้าสายเพชรนะคะถ้าเห็นปุ๊บหนูก็จะจำไฟเขาได้เพราะหนูเป็นคนชอบมวยทรงนี้อยู่แล้วไง เวลาเขาแพ้หนูก็ไม่เคยว่าเขานะเพราะมวยทรงนี้หนูทำใจไว้แล้วนะไม่หล่นร่วงเร็วก่อนเราก็กดเขาลงก่อนนะคะเราต้องทำใจถ้าจะชอบมวยสไตล์นี้เจ้าสายเพชรนะคะก็ซ้อมเราอยู่3อาทิตย์ส่วนเจ้ามุมน้ำเงินฟ้าลิขิตซ้อมเราอยู่3อาทิตย์3เดือนเช่นกันนะคะ หูซ้อมเราอยู่3เดือนเลยเหรอ ดูจากรูปภาพช่วงชกนะคะก็ดูสูงกว่ากันหลายเซนนะคะแต่ในรูปเจ้าฟ้าลิขิตน่าจะเป็นมุมกล้องดูไม่สูงเท่าไหร่นะขึ้นไปบนเวทีสูงกว่าแน่นอนค่ะเป็นมวยสไตล์ทรงเปิดเหมือนกันด้วยนะคะเจ้าสายเพชรนี่เสียเปรียบนะแต่หนูมองว่าเก๋ากว่าเยอะนะ แต่รูปร่างเสียเปรียบก็ไม่รู้จะยังไงนะเล่นคู่นี้ต้องวัดดวงนะ3ฟอร์มล่าสุดนะคะเคยแพ้น็อกยก3จิ๊กซอว์ออโต้อาวันที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่2นะแล้วก็สายเพชรก็มาชนะคะแนนมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่ศึกมวยมันศุกร์เมื่อเดือน12ปี66แล้วก็เดือน2ปี67ล่าสุดนะคะแพ้คะแนนมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองค่ะที่ศึกเพชรยินดีนะคะแล้วก็หายไปนานนะคะ วันนี้เพิ่งกลับมาฉายนะคะหายไป5เดือนนิดๆนะคะ ส่วนฟ้าลิขิตนะ3ฟอร์มล่าสุดเคยแพ้น้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่ศึกมวยมัน สนั่นเมืองเมื่อเดือน3ปี67แล้วก็มาเดือน4ปี67นะมาชนะสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่ศึกเพชรยินดี เขาเคยชนะยอดกุมารรถสวยจากเจดด้วยนะคะ รายการเขาดูต่อเนื่องกว่า คู่นี้จริงๆอ่ะน้ำเงินฟอร์มเขาดูดีกว่าเขาเจอ มวยแบบคู่เอกทั้งนั้นเลยเจอน้ำพุอย่างเงี้ยน้ำพุเคยแพ้เขานะยอดกุมารเคยแพ้น็อกเขานะคะ แล้วเขาก็เคยชนะสิงห์ดำช5พยัคฆ์ แต่หนูชอบไปที่สายเพชรนะ เสียเปรียบเยอะนะคะอันนี้คู่นี้ไม่ต้องตามหนูนะคะแล้วแต่ถ้าที่พี่ชอบเหมือนหนูนะคะก็ตามมาค่ะหนูชอบส่วนตัวอยู่แล้วชอบมากๆชอบไม่เปลี่ยนใจเสียเปรียบก็ไม่เป็นไรค่ะชอบไปที่สายเพชรก้องธรณีมวยไทยจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่ที่4นะคู่เอกของรายการนะคะเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมวันนี้เจอกับเพชรนำโชคอพิมลศรีนะคะคู่นี้ชกกันพิกัด122ปอนด์นะคะ มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ22ปีนะเมื่อเช้าชั่งได้ 122.7 ลด 0.7 นะคะส่วนเพชรนำโชคนะเป็นนักชกอายุ19ปีรุ่นน้องนะคะเมื่อเช้าชั่งได้ 122.5 นะคะลด 0.5 ก็ลดพอๆกัน วันพักวันซ้อมวันห่างเวทีของมุมแดงนะอยู่ที่1เดือน23วันค่ะส่วนเพชรนำโชคนะอยู่ที่1เดือนกับอีก11วันก็มองว่าดูดีกว่านิดๆนะคะแต่ก็พอๆกันน่ะ มุมแดงนะเป็นนักชกรุ่นพี่นะห่างกัน2 9 11 12ห่างกัน3ปีนะคะ22กับ22ปีกับ19ปีนะส่วนสูงมุมแดงวัดได้169เซนติเมตรส่วนน้ำเงินนะเตี้ยกว่าวัดได้164เซนติเมตรเตี้ยกว่ากัน5เซนนะคะก็เยอะอยู่นะ มุมแดงเพชรไทยแลนด์นะเป็นมวยมาจากสุรินทร์การผ่านมวย100ครั้งเท่ากันเลยนะคะชกกับมวยศรีสะเกษ100ครั้งนะคะก็เป็นดาวดังอยู่ช่องเจ็ดสีนะช่วงหลังๆฟอร์ม drop ลงนะคะเจ้าเพชรนำโชคเพชรน้ำชัยนี่นะ สไตล์การชกมุมแดงนะเป็นมวยขวามวยเข่านะส่วนเพชรนำโชคก็สไตล์มุบบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะก็มีวินาทีทองให้ตัวเองบ่อยๆนะคะช่วงเขาสดๆนะคะแต่หลังๆมา มีช่วงหนึ่งอ่ะร่างกายน่าจะไม่ดีนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นบ้างนะมีชนะมีแพ้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มุมแดงก็ซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรีส่วนน้ำเงินซ้อมที่สจารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะน้ำหนักไปปล่อยของมุมแดงใหญ่กว่านะ61กิโลส่วนน้ำเงิน57กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดง125ปอนด์นะวันนี้ชกต่ำกว่าเวทนะคะ122ปอนด์ส่วนน้ำเงินนะเวทเก่งเขาอยู่ที่116ไม่เกิน121ปอนด์วันนี้ชก122นะ เพิ่มเวทมาก็คนหนึ่งเพิ่มเวทมาชก1เวทอีกคนหนึ่งลดเวทมาชกประมาณ3เวทนะคะ ก็แรงปะทะมากน้อยกว่ากันมันก็ดูแตกต่างกันนะก็แล้วแต่เราลดลงมามันก็ ลดลงมาแสดงว่าคนลดลงมามันก็ไม่เหมือนกับเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้ก็มองว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะคะ มุมแดงเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงขวางหน้ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีนะคะถ้าหนูไม่เจอเขาที่ช่องเจ็ดสีที่ไปแพ้มานะคะหนูเล่นเขานะวันนั้นน่ะหนูมั่นใจในลูกเตะเขานะคะวันนั้นแพ้ขาดเลยนะ โดยสอนมวยนะคะ ส่วนน้ำเงินนะคะก็เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะเจาะยางต่อยหมัดหนัก เตะแรงแข้งซ้ายแรงหลักเหลี่ยมดีนะคะก็ช่วงที่ผ่านมาก็ฟอร์ม drop ลงนะคะช่วงเขาสดๆถือว่าเก่งนะคะ เพราะว่าถ้าได้ใช้สีเสื้อสอชโต้งปาจีนนี่เก่งทุกคนค่ะ มาดู3ฟอร์มล่าสุดนะคะมุมแดงนะซ้อมรออยู่1เดือนส่วนน้ำเงินซ้อมรออยู่2อาทิตย์นะคะ ความพร้อมความสดช่วงการชกนะคะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะก็มีน้ำเงินดีบ้างแดงดีบ้างนะคะส่วนการได้เปรียบน้ำหนักนะมุมแดงเขาบอกมุมแดงได้เปรียบน้ำหนักแรงพละกำลังน้ำเงินนะคะดีกว่าความทนทานเท่ากันนะคะ ก็ห่างกัน5 เซนแต่เจ้าเพชรนำโชคนะดูในรูปหนาตันนะคะ ได้คนละแบบ3ฟอร์มล่าสุดของเจ้ามุมแดงนะเคยแพ้บุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือน2ปี67เดือน4ปี67ก็มาชนะคะแนนลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะคะล่าสุดเดือน5ปี67นะก็ไปแพ้ลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะคะ ก็ถ้ารวม4ไฟนี่เขาก็ไปแพ้ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ศึกมวยไทย7สีมานะคะก็แพ้ขาดอยู่นะคะวันนั้น ส่วนเพชรนำโชคนะ3ฟอร์มล่าสุดเดือน3ปี67นะชนะคะแนนปืนใหญ่พอหลักบุญที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็เดือน5ปี67มาชนะคะแนนหยกมรกตวอสังกภัยที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดเดือน5ปี67มาชนะเสาโทออัจฉริยะที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะคะ3ฟอร์มก็ไร้พ่ายแสดงฟอร์มเขาดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลด ช่วงการชกน้ำหนักนะคะก็มองว่าเสียเปรียบเตี้ยกว่าคู่นี้แล้วแต่นะคะแต่ในมุมมองหนูนะคะเขาก็บอกว่าแดงนะคะจะชนะแต่หนูชอบไปที่เพชรนำโชคนะคะ หนูเชียร์มุมน้ำเงินค่ะคู่นี้แล้วแต่เลยนะคะเพราะว่านั้นหนูเล่นเพชรไทยแลนด์นะคะหนูไป งัดมวยช่อง7นะคะหนูก็ ดูจากฟอร์มเขาก็ได้เป็นแชมป์ไปอะไรก็คิดว่าแบบเตะหนักต่อยแรงวันนั้นโดนสอนเชิงหนูก็เลย ขออยู่ที่เพชรนำโชคดีกว่าคู่นี้แล้วจะชอบเลยค่ะ หนูชอบไปที่น้ำเงินฟันธง ทีเด็ดศึกเพชรยินดีมวยชอบวันนี้นะคู่ที่1หนูชอบไปที่มุมน้ำเงินนะชอบไปที่หยกนาทีค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะคู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่นะและคู่2ชอบไปที่มุมแดงชอบไปที่โล่เงินค่ะ ส่วนคู่3ชอบมากๆชอบไม่เปลี่ยนใจชอบสุดๆชอบไปที่สายเพชรชอบส่วนตัวค่ะวันนี้เสียเปรียบเยอะนะ และคู่4คู่เอกนะคะก็เชียร์ไปที่เพชรนำโชคนะคะมุมน้ำเงินค่ะเสียเปรียบเรื่องส่วนสูงนะคะจะเป็นฝ่ายชนะก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอให้โชคดีเป็นของคนรักน้องแบลไว้เจอกันใหม่คืนนี้ศึกเจ้ามวยไทยกับทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอน ฟันธงค่ะ